TOYSMON สวัสดีครับ พบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ S.H.Figuarts Shinkocchou Seihou Masked Rider X หรือว่า X Rider ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสาวก Rider ยุคโชวะเนี่ยต้องกรี๊ดกร๊าดกันอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับ Rider X ตัวนี้ จริง ๆ ตัวนี้เนี่ยก็ได้มาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งมีโอกาสได้หยิบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวในไรเดอร์ยุคโชวะนะครับที่จัดหนักจัดเต็มมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในของกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับลุย และนี่ก็คือทั้งหมดของ X Rider นะครับ บอกเลยว่า Figuarts Rider ยุคโชวะนะครับจะมีของมาให้เยอะมากๆ ก็จะประกอบไปด้วยตัว Main Body หลักนะครับ นั่นก็คือ Rider X นะครับ มีมือให้เปลี่ยนอีก 6 คู่รวมกับมือที่อยู่กับตัวอีก 1 คู่เป็น 7 คู่นั่นเอง แล้วก็มี part อาวุธอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แบ่งเป็นหลายโหมดมากๆ นั่นก็คือ Raido ซึ่งจะประกอบไปด้วย Raido Rope Raido Whip Raido Stick และ Raido Pro นะครับ ซึ่งเป็นเสายาวมากๆนะฮะของ X Rider ที่เหลือนะครับจะเป็นกิฟต์ติดด้านข้างของอาวุธไลโดเรียกได้ว่าจัดเต็มสำหรับ Rider X มากๆนะครับ และนี่คือ Mask Rider X นะฮะหรือว่า X Rider ที่เรารู้จักกันนั่นเอง เห็น detail อะไรต่างๆ ชัดขึ้น บางสิ่งบางอย่างสมส่วนมากขึ้นทำให้เห็นการพัฒนาของ Figuarts เมื่อตอนนู้นนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ และนี่คือ detail ด้านหน้านะครับของ Rider X นะครับมีตาสีแดง มีตัว V สีแดงนะครับบริเวณข้างๆตาแล้วก็เขาสีดำที่ขึ้นไปอีกนั่นเอง คือจะบ่งบอกให้เห็นว่าเป็นไรเดอร์ลำดับที่ 5 นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าตัวเนี้ยเป็นมดหรือเปล่าเพราะเขาเรียกว่ามด X แต่จริงๆ เหมือนเขาบอกว่าเป็นหอยทากนะฮะแต่ Official นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆ มันคือตัวอะไรกันแน่นะแต่ว่าอาจจะเป็นตัวแมลงอะไรสักอย่างหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลของไรเดอร์ยุคโชวะเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะรู้น้อยมากๆเลยนะฮะแต่ว่าก็เก็บไรเดอร์ยุคโชวะนะครับเผื่อวันหนึ่งเนี่ยเราจะนึกถึงไรเดอร์ยุคคลาสสิกนั่นเองพอมารวมตัวกันเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคเรามาพูดถึง detail กันดีกว่านะครับก็นี่ฮะด้านหน้าจะมีตาสีแดงนะครับทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับมีรังผึ้งอยู่ด้านในตาด้วยเป็น signature ของไรเดอร์นั่นเองและแน่นอนนะครับจุดเด่นของ Rider X นั่นก็คือตรงปากของเขานะครับปากของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งในตอนแปลงร่างเนี่ยผมว่าเท่มากๆนะผมชอบมากเลยกับการที่แบบเขาเอาปากมาเสียบใส่เกราะอะไรเงี้ยฮะคือแบบอินจัดเลยในการเสียบปากของเขา มันรู้สึกว่าแปลกดีฮะพอเทียบกับไรเดอร์ตัวอื่นเนี่ยไม่มีการแปลงร่างแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะถือว่าเป็นท่าแปลงร่างที่เป็น signature ของ Rider X มากๆนะครับนี่เรามาดูด้านข้างนะครับหมวกทำออกมาได้สวยงามมากๆนี่ครับ และนี่ด้านหลังนะครับมี detail นี่ฮะ สีแดงตรงนี้นะครับมีหยักๆออกมาด้วยนะทำเป็นเหมือนที่ระบายอากาศอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ข้อควรระวังนะฮะนั่นไงหลุดอะ นั่นก็คือตรงด้ามจับของเขานะครับที่ติดอยู่บริเวณเข็มขัดหรือว่า grip ที่เสียบตรงเข็มขัดนะครับมันหลุดง่ายมากๆแทนที่เขาจะทำแบบเป็น เดือยหรือว่าเป็นแง่งเสียบเข้าไปนะเขากลับแบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็เสียบเข้าไปแบบทื่อๆแบบนี้เลยนั่นเองเวลาเล่นเพลินๆนะฮะก็อาจจะหลุดหายตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยนะแบบนี้นะฮะถือว่าข้อควรระวังเอามากๆเลยเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียดีกว่านะฮะในช่วงตรงเข็มขัดเนาะนี่ฮะผ้าพันคอนะครับจะเป็นพลาสติกกลมๆอยู่บริเวณคอนะครับก็จะเหมือนกับพวกชินไรเดอร์นะครับที่ออกมาหลังๆรวมทั้งไรเดอร์1 O version ด้วยนะซึ่งจะมีลวดอยู่ด้านในบริเวณคอนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ชัดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นผ้ามาครอบลวดอีกทีนะครับจะสกรีน Rider X ตรงนี้นะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเนาะ ก็สกรีนออกมาได้ชัดเจนมากๆนะครับสกรีนมา2อันเลยนะก็สามารถดัดได้นะครับเพราะด้านในเป็นลวดแต่โดยรวมทั้งหมดนะครับผ้าพันคอก็มีความแข็งๆนะน่าจะต้องใช้เวลาดัดนานๆหน่อยอาจจะแบบดูพลิ้วไหวนั่นเองในส่วนของตรงหน้าอกนะฮะผมไม่แน่ใจว่าลุงเขาตั้งใจทำสีออกมาแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงมันดูเก่านะฮะดูมีการใช้งานเกิดขึ้นแต่ตัว 1.0 นะครับเขาก็ทำออกมาดูเงาและดูใหม่นะในตอนนั้นนะแต่ว่าอันนี้คือน่าจะตั้งใจแหละเพราะว่ามันดูแบบมีการใช้งานเกิดขึ้นแต่เอาจริงผมชอบแบบนี้นะเพราะว่ามันดูแบบเขอะคลังดีมีการ weathering มานิดนึงให้มันดูแบบไม่ใหม่เกินไปอะไรเงี้ยครับ โดยส่วนตัวนี่ชอบแบบนี้มากกว่านะฮะแล้วก็มาดู detail ด้านหลังนะก็จะเห็นซิปของสูทนะครับนี่แล้วก็จะมีแถบสีแดงด้วยเนาะแล้วก็ตัวล็อกของเข็มขัดนะครับก็จะเป็นตะขอเงินซึ่งจะไม่เหมือนกับไรเดอร์ยุคปัจจุบันนะครับที่จะเป็นที่ล็อกอยู่ด้านหลังแบบเป็นปิดไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้านข้างของเข็มขัดนะฮะนี่จะเป็นรูป X นะฮะจริงๆมันคือที่เสียบอุปกรณ์ครับอย่างข้างนี้เนี่ยก็จะเสียบกับปากของ Rider X นะฮะตอนที่เขาเรียกเข็มขัดมาใหม่ๆเนาะอุปกรณ์ก็จะติดอยู่ด้านข้างส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นหน้ากากของ X Rider นะฮะที่ติดไว้แต่นี่คือเป็น X Rider นะไงก็เลยแบบถอดออกไปแล้ว <laughs> แล้วก็ชุดสูทโดยรวมเนี่ยผมว่าผมชอบนะอย่างเช่นแบบ V3 สีเขียวทั้งตัวเลยอะไรเงี้ยฮะอย่างตัว Rider 1 Rider 2 ถึงแม้แบบ Rider Man นะครับก็จะเป็นชุดสูทสีดำเนาะอย่างตัวนี้คือสีเทาไปเลยอะไรเงี้ยฮะอย่างเช่นแบบ Amazon เนี่ยก็จะออกเป็นแบบลายทหารไปเลยอะไรเงี้ยชุดสีเขียวแล้วก็มีลายนะฮะจะคล้ายๆทหารส่วนเจ้านี่ก็ออกมาแบบเรียบๆเลยแล้วก็มีแถบด้านข้างสีแดงด้วย ถุงมือก็เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็เข็มขัดของเขานะครับ detail เก็บออกมาได้เหมือนมากๆ แต่ที่ไม่โอเคนะครับก็คือตรงกิฟที่เสียบนั่นแหละฮะมันหลุดง่ายมากๆจริงๆนะอันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งซึ่งเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าเขาทำเป็นแง่งเสียบมานะฮะมันจะได้ดูแน่นกว่านี้นะแต่ก็เห็นคนบ่นในกลุ่มแล้วแหละว่ามันหลุดง่ายหรือว่าอะไรเงี้ยฮะก็คือจะมีการแก้ไขโดยการที่เอาอะไรไปอุดนะฮะเพื่อให้มันแน่นขึ้นอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นแบบเอากาวดินน้ำมันเนี่ยยัดเข้าไปเล็กๆนะฮะแล้วก็เอาเนี่ยเสียบเข้าไปก็จะดูแน่นขึ้นแล้วนะฮะ เนี่ยครับปุ๊บ detail รองเท้านะฮะก็จะเป็นรองเท้าบูทปกติของไรเดอร์ยุคโชวะอยู่แล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีไซน์เรียบๆนะแต่ว่าผมชอบมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะ รองจาก V3 เลยเพราะว่ายุคโชวะนะฮะที่ดังมากๆในตอนนั้นนะคือจะเป็น V3 เพราะว่าในไทยก็ฮิตนะฮะหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะสำหรับชื่อเสียงของ Rider V3 พอมาเป็นถึง Rider X นั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าก็ยังชอบอยู่นะฮะแล้วยิ่งพอเขามาเล่นกับ Rider 5 เนี่ยตอนฉากต่อสู้กันเนี่ยผมว่า ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยนะครับถึงแม้เขาปรากฏตัวออกมาอายุอานาจะเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นขวัญใจอยู่เสมอเอาความในใจจริงๆนะครับพอได้ Rider X มาอยู่ในมือแล้วเนี่ยใจก็อยากได้ Cruiser สักคันหนึ่งมาเป็นรถคู่ใจนะแต่ว่าตอนนี้ก็ ละไว้ก่อนนะครับเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยจัดกับ Cruiser นะครับ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับของ Rider X กันนะครับเริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับแน่นอนเลยว่าหมุนได้รอบทิศอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีเกาะหรือว่าอะไรมาขวางกั้นตัวเขาเลยนะครับนี่ครับการก้ม การเงยนะฮะ ทำได้เยอะมากๆนะครับในส่วนของคอนะครับ เนื่องด้วยมันเป็นผ้าพันคอแบบวงกลมนะเป็นห่วงวงกลมก็สามารถหมุนได้นะครับหมุนได้แบบอิสระมากๆเลย ในส่วนของผ้าพันคอนั้นจะมีลวดนะครับตามที่บอกขั้นต้นก็สามารถดัดได้นะครับ ในส่วนของลวดนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะระหว่างผ้าพันคอก็สามารถดัดได้อย่างอิสระเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดว่าดัดไปเรื่อยๆรอยสกรีนที่ติดอยู่กับผ้านะฮะจะมีการแตกหรือเปล่านะครับมันจะเหมือนกับเสื้อที่เราใส่บ่อยๆขยับบ่อยๆอะไรเงี้ยฮะมันก็เกิดการรอยแตกอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้นคือพอขยับไปบ่อยๆขึ้นนะฮะแรกๆอาจจะดูดีหลังๆก็อาจจะมีแบบรอยบ้างอะไรเงี้ยฮะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับระหว่างที่รีวิวไปนะครับตรงเข็มขัดตรงกิฟเนี่ยก็หลุดอีกแล้วให้ตายเถอะเอาเป็นว่าขอวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับมาดูที่ส่วนแขนบ้างนะครับฮึบนี่ฮะขยับกลางได้เยอะมากๆเลยนะครับโอ้โหเกินเรื่องสุดๆนะฮะไบเซปก็หมุนได้ปกตินะครับหมุนได้รอบทิศเลย การพับแขนนะครับฮึบก็ประมาณนี้นะฮะมือหมุนได้นะครับก็สามารถเปลี่ยนมือได้เป็นบอลจอยนั่นเอง นี่ฮะการขยับไหล่นะฮะ จะสามารถมาข้างหน้าได้เป็น Butterfly Joint แต่ว่ามันไม่ถึงกับ Marvel Legends ที่แบบขยับเยอะขนาดนั้นนะ ก็คือจะสามารถช่วยเสริมให้ขยับ smooth มากขึ้นในการไปข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีประมาณหนึ่งในการขยับนะครับ แล้วก็ในส่วนของต้นแขนนะครับ สามารถหมุนได้แบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งมันจะช่วยในการขยับให้ดู smooth มากขึ้นนะฮะ ดูแบบสมส่วนมากขึ้นนั่นเอง เรามาดูในส่วนของ body บ้างนะครับ ก็หมุนได้ปกติครับนี่ฮะรอบทิศเลยนะ และเป็นที่กังวลว่าเกาะ X นะฮะมันใหญ่มากๆเลยแบบนี้ และการก้มมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมนะฮะดูคู่มือมาแล้วนะครับ เพราะว่าก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะขยับยังไง ปรากฏว่าเกาะด้านล่างรูป X ตรงเนี้ยครับเขาสามารถขยับได้นะฮะแบบนี้มันจะเป็นบอลจอยอยู่ด้านในนะครับ เวลาก้มอะไรเงี้ยฮะก็จะไม่มีปัญหาในการขยับเลย บิดได้ใช่ไหมฮะเนี่ยบิดฮึบก้ม ส่วนแง่งด้านข้างนั้นก็สามารถเข้าไปอยู่ในเข็มขัดได้นะฮะมันจะช่วยในการที่มันก้มได้มากขึ้นกว่านี้อีก จากนั้นพอเราขยับช่วงบนนะฮะก็จะรองรับแบบนี้เลยนี่ฮะก้ม คือช่วงข้างล่างนะครับมันจะขยับมาให้รองรับนั่นเองแต่เราลองขยับส่วนล่างอย่างเดียวดีกว่าฮะมันจะออกมาแบบนี้เลย ยื่นออกมาได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ฮะประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ ก็คือทำออกมาเพื่อรองรับการก้มแบบนี้นั่นเองเอาจริงผมคิดไม่ได้นะอันนี้คือลุงคือใส่ใจเหมือนกันนะครับในการทำแบบนี้ออกมาแล้วก็บิดอะไรต่างๆได้หมดเลยฮะในการขยับ มันก็จะทำให้ดูจุดขยับเนี่ยดูขยับได้ smooth มากขึ้นนั่นเองนะฮะในการเห็นจุดปิดรอยต่างๆอะไรเงี้ยฮะ มาดูในส่วนของขาบ้างนะครับนี่ฮะกลางขานี่ประมาณนี้ บิดได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของต้นขา ปกติเนาะ แล้วก็เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าไรเดอร์ยุคโชวะส่วนมากเนี่ยเวลายกขาเตะขาอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างจะทำได้น้อยนะเดี๋ยวเราจะมาดู X Rider กันนะว่ายกขาได้มากแค่ไหนเนาะเรามาลองดูดีกว่าฮึบนี่ฮะเฮ้ยแต่ตรงชายเสื้อฮะเขาทำออกมาแบบบางอยู่นะไม่ได้หนาแบบเตอะแบบให้มันติดนะฮะ แล้วก็สามารถดันขึ้นได้อีกนะฮะนี่ฮะ ดันขึ้นมาแบบนี้เอ้ยก็ไม่แย่นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคอยู่เพราะว่าผมเคยเล่นไรเดอร์1กับไรเดอร์2นะฮะมันยกขาได้แบบค่อนข้างจะน้อยอ่ะ มันดูแบบมันดูขยับยากอะอะไรเงี้ยฮะ น่าจะพอๆกันนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องฝืนมันนิดหนึ่งนะฮะในการขยับแต่เอาจริงมันในตรงของชายเสื้อค่อนข้างจะบางอยู่นะครับนะฮะงอเข่านี่ฮะประมาณนี้ขยับไปด้านหลังนะฮะบิดเท้านะฮะบิดเท้าจริงๆก็ได้รอบทิศเลยนะครับนี่ ขยับขึ้นลงนะครับแล้วก็ปลายเท้าสามารถขยับได้ปกติเลยนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับจุดขยับของ Rider X นะฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูของที่มาด้วยกันบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับนอกจากมือนะครับที่มีให้เปลี่ยนเยอะมากๆถึง6คู่แล้วนะครับก็ยังมีนี่ฮะ Rido Whip นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าอะไรอะดาบนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะให้เป็นแท่งแบบนี้มานะครับแล้วก็ต่อกิฟด้านท้ายนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำไมถึงเอาอันนี้ออกมาก่อนนะครับเพราะว่านี่ฮะ X Rider ใช้อันเนี้ยเป็นช่วงแรกเลยนะครับ จากนั้นก็จะเป็น Rido Stick แล้วนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเหมือนกันเลยนะแต่ว่าจะติดกิฟบนกับล่างนะฮะก็คือช่วงท้ายนั่นเองเสียบเข้าไปเป็นกระบองนะครับ ก็คือจะยาวขึ้นนั่นเอง ถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้บ่อยมากๆของ Rider X เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งอาวุธที่เป็น signature ของเขาเลย และชิ้นต่อไปนะครับนั่นก็คือ Rido Pro นั่นเอง นี่ฮะลักษณะของ Rido Pro ซึ่งมันจะเหมือนกับ Rido Stick เลยนะฮะแต่ว่ามันจะมีความยาวมากๆนะฮะมันจะเหมือนกับเสานั่นเอง ส่วนสำหรับ grip อันนี้นะครับต้องพูดแยกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเขามีแยกให้มานะฮะ สังเกตได้ว่ามันจะมีปุ่มอยู่ 4 ปุ่มนะครับ ซึ่งจริงๆ อันเนี้ย 1.0 เขาก็มีให้นะ แต่ว่าในตัวของ 2.0 เนี่ยหรือว่า Shinkocchou Seihou เนี่ยไม่ได้ลง detail สีมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าผิดหวังเหมือนกันนะ เป็นสีแดงล้วนเลยแบบนี้ อ่ะ แต่ก็ยังดีที่เขาทำมาให้นะครับสำหรับการกดเปลี่ยนโหมดต่างๆของ r i d o ก็สามารถถอดเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Rido Rogue นะครับ ซึ่งจะเป็นเชือกเชือกจริงๆนะครับ แต่ว่าบนท้ายเนี่ยจะไม่ได้ถอดเสียบเหมือนตัวอื่นแล้ว มันจะเป็นแบบติดมาให้เลยกับตัวนี้เนาะ แต่เชือกอันนี้จะดัดไม่ได้นะครับ ก็คือให้เราแบบเล่นแบบเนี่ยฮะจัดทรงต่างๆกับตัว figure ได้เลยเนาะ และนี่นะครับก็คือของทั้งหมดของ Mask Rider X นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นมือให้เปลี่ยน 6 คู่นะครับ เหมือนที่กล่าวไว้ขั้นต้นเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว S.H.Figuarts Shinkocchou Seihou Mask Rider X นะครับ บอกเลยว่าสาวกยุคโชวะนะครับ ต้องมีตัวนี้ไว้ครอบครองเป็นคอลเลคชันโชวะนั่นเองนะครับ เอาละฮะสำหรับข้อดีของตัวนี้นะครับ ก็คือมี body ที่สมส่วนมากขึ้น แล้วก็จุดขยับดู smooth มากขึ้นที่พัฒนามาจากตัว 1.0 นั่นเองนะ detail ชัดขึ้นนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือข้อเสียข้อควรระวังนะครับ นั่นก็คือตรงเข็มขัดของเขาเนี่ยไอ้ตรงกิ๊บที่ติดอยู่ข้างเข็มขัดนะครับมันหลุดง่ายมากๆเลย เรียกได้ว่า ทำไมไม่ทำแง่งหรือว่าจอยอะไรมาติดกับเข็มขัดนะเพราะว่าตัว 1.0 นะเขาก็ยังมีแง่งมาฮะมาให้เสียบเพื่อเพิ่มความแน่นนะฮะอันนี้คือไม่มีเลย บางทีเนี่ยเวลาเราเล่นมือเราเผลอไปสะกิดตรงนั้นนิดเดียวอ่ะแล้วเราก็เล่นเพลินๆไป มันหายแบบไม่รู้ตัวได้เลยนะฮะสำหรับส่วนตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียมากๆเลยนะครับ ก็เกือบจะดีอยู่แล้วเนาะดันมาทำแบบนี้ อันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆนะครับ ที่เหลือถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ Rider X ตัวนี้นะครับ ส่วนท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็พูดคุยกันมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะสำหรับ Mask Rider X ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
ライドルはい。仮面ライダー X。
TOYSMON。